ครับสวัสดีครับนี่ครับกรลุยแหลกแดกเองครับวันนี้ครับพามากินกับข้าวเมืองเมืองครับ อันนี้ครับ แกงอ่อมหนูนะครับ นี่ครับ แกงอ่อมหนูนาครับนี่มาบ้านครับ นี่ครับ
It's
แกงอ่อมหนูนาครับ
going all night.
อื ม
Can you pass a drink to get the vibe right?
นี่ ครับตามด้วยครับ
Don't feel like having a Bud Light.
ยำหนังครับ นี่หนังควายครับ
With some salt and lime.
ยำหนังควาย
Am I alright?
รับรองว่าอร่อยแน่นอน
Asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice?
นี่ครับ นี่ครับ
We'll love to chat right now before
ตำมะเขือครับ
When you gaze into my eyes,
นี่ครับ ตำมะเขือครับนี่
I'm on cloud nine. You bang
มะเขือขม่านะครับใส่ไข่ครับ
I think I can go
นี่ครับตำมะเขือครับ
yeah. The way
มาตรงนี้ผักแอมครับนี่
blush and smile,
ต้นหอมผักชีครับ นี่ฮะ
just so stunning.
นี่ครับ เดี๋ยวผมจะมากินเลยครับว่า
Been
กับข้าวเมียงมันเฮาครับ นี่
lately when without you.
นี่ครับ
I know that something
อันนี้คือ แม่แกทำไว้ให้นะครับเนาะ
made me think about
นี่ครับแกงอ่อมหนูนาครับ
you, you,
มันต้องพร้อมครับ นี่ครับ ข้าวเหนียวร้อนๆนะครับนี่ครับอ้าวมองขนาดนะครับ ข้าวเหนียวร้อนๆนะครับเนี่ย นี่ นี่ นี่ฮะข้าวเหนียวร้อนๆให้เลย นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเขามากินกันเลยนะครับ เออ
R three hundred, Marshall Summit, Lady Titty, all tipsy, feeling
นี่ครับกับข้าว
ready, getting cross, drinking Henny, pour one on the rocks.
ครับกินข้าวเลยครับขอลุยแรงได้ครับพามากินข้าวครับ
Call it a free throw, party foul, party
นี่ครับ ข้าวยำเจ้าครับ หนาวครับบ้านหนาวครับ
grab a towel,
นี่ครับกินกับแม่นะครับ
to the governor,
นี่ครับเขาจะอร่อยขนาดไหนครับ เจ้านี้เขาต้องกินข้าวกันเพื่อหาพลังงาน
now
อ่า
we got this
ข้าวเมืองครับราคาถูกๆครับ ซื้อมาทำง่ายๆครับ ตำมะเขือครับตำมะเขือ ข้าวหอมป้อมมะม่วง เดี๋ยวก่อนทางนี้
ไม่ต้มน้ำ เกินเกินหม้อ
อืม
แห้งเตรียมฉัน
หนูนาหนูนาเนี่ยแกงอ่อมหนูนา กัวกวาง
นี่ไม่พ้นหรอก
นี่ หมดแล้วถึงวันที่หกอ่ะ
นะ เฮ้ยอะ ว่า
อายุเข้าได้ไง
มันอยู่ความอ่ะ
ร้องอ่ะ เข้ามือ
แล้วหนังได้
น้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มควายนี่ฮะ เนาะครับ อืม ไปเถอะ อร่อย อืม ตำมะเขือครับ นี่ครับตำมะเขือ อืม ครับ อร่อย ได้ แกงคั่วหนูครับหนูนะ ตำมะเขือ <laughs> ตำมะเขือตำเมืองเมืองเลยครับ ตำมะเขือ <laughs> ใส่ไข่ เขือเผา ยำหนังครับ หนูหนูนา แกงอ่อมหนูนาครับหรือพัด นี่ครับ ล้วนๆเลย อืมครับครับครับ หมอ อร่อยครับ เห็นก็ผักชี ใช่ได้ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ที่เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับจะมีคลิปอื่นๆต่อไปครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ